เป็นแหนบครับ7652โอ้ เข้ามาปี65ครับนี่68ละ เปลี่ยนแหนบหู2ตัวแหนบนี้นะ เปลี่ยนแหนบหูแล้วก็บูทครับ2อัน ทางนี้มันกันหมดสภาพตามอายุการใช้งานครับ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วย ต้องยาหลวมเปล่าวะ สุดที่ฟ้า มันเกียร์ เสาบ้านเปร่อว่ารถ โน่ละออเหรอวะ ท่อซิ่ง ขากบาทไม่เสียครับได้อยู่ เราถอดแหนบไว้ถอดทีละข้างนะข้างนี้ยังไม่ถอดนะ กันมันหล่นจริงต้องเอาโซ่ผูกไว้นี่ไว้ โอ้
แก
มีอะไรดี
กุญแจไอ้หกเหลี่ยมนะ
โอ้ไอ อยากนั่นวะครับ
ยัก
เดี๋ยวเอาให้ครับ
เอา
เอา
ไอ้เพื่อนกระจก
ไปขันอะไร
นะ
เอาไปขันอะไร
ไอ้เพื่อนกระจกอ่ะ
จบรถอะไรนี่บ่ อย่างงี้บ่
นี่แหละ
เอาไปทั้งชุดอ่ะ
นี่แหละ
ครับเอากลับมา
ก็ได้โอเค มันมีหกเหลี่ยมแต่มันไม่ใช่แบบนี้
ครับอันนี้เป็นตัวแชก ตัวแชกครับ เป็นบูทแหนบเดี๋ยวไฟฉายอยู่ไหนวะไฟฉายเดี๋ยวหาไฟฉายก่อน ไฟฉาย คอยแหนบคอยแหนบเปลี่ยนลูกหมากวนครับ ว้าว ลูกหมาก ปีกนกล่างน็อตนี้แน่นแล้วนะ4ตัว หมากบนครับตัวหนึ่งอีก ทางนี้นะ เปลี่ยนทิ้งกับทางนี้ ใช้งานมานานแล้ว ไฟฉายหายไปวะไม่มีอะไรส่องเลยเดี๋ยวหาไฟฉายก่อนครับ ฉายหายไปไหนนอกไฟฉาย เดี๋ยวหาไฟฉายก่อน ใช้เมื่อกี้เองไฟฉายหายไปไหนวะ ไฟฉายหายไปครับ เอาไฟฉายก่อน หาไม่เจอ ใครขโมยไฟฉายเราไปวะ ไฟฉายอยู่ไหน กุ้งนั่นแล้วครับ เดี๋ยวรอกลงละเอ้ย ชาวมานครับช่วย ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ หาไฟฉายก่อนไฟฉายหายไป ชาร์จแบตว่าโอ้ชาร์จแบตอยู่ ใครเอาไฟฉายเราไปวะ เอ้ย โอ้ข้าวกินไม่ได้เผ็ดครับ เอากินไม่ได้เดี๋ยวเอาไปใช้ก่อน ชาร์จแบตไว้ครับลืม วันนี้วันเสาร์ครับ โอ้ วันเสาร์วันเสาร์ เปลี่ยนอะไรมั่งแล้วคันนี้ เอาไปใช้เราไปวะ เอ้ย ตัวนี้แน่นแล้วนะครับสองตัวตัวนี้แน่นแล้วอันนี้แน่นแล้ว ตัวนี้แน่นแล้วนะครับ น็อตลูกหมากล่างแน่นแล้วเบอร์17แน่นแล้วตัวนี้นะ torsion bar ต้องผูกไว้ก่อนนะเวลาใส่ครับ ผูกเชือกไว้ก่อนเดี๋ยวหล่น ยางเส้นเครื่องโอเคแล้วครับ ผ่าเลยครับผ่าออกมาเงี้ยกันมันชนเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่ ครับโครง อันนี้ได้แล้วครับเดี๋ยวเจียวหน่อยเนี่ย นี่เป็นโครงครับ หมากล่างโอเคแล้ว น็อตหม้อน้ำใส่แล้วครับท่อยางหม้อน้ำแล้ว ล็อกแน่นแล้วหม้อน้ำ ไอ้น็อตถ่ายหม้อน้ำล็อกแน่นแล้วนะครับ มองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนเอ้ย เป็นพื้นแล้วครับสี น็อตเนี่ย น็อตหม้อน้ำครับ แน่นแล้วตัวนี้ ตัวบนแน่นแล้วครับ ไอ้น็อตพวกนี้แน่นหมดแล้วนะน็อต14น็อตไอ ตัวนี้ก็แน่นแล้วครับ นี่แน่นแล้วข้างนี้ก็แน่นแล้วเหมือนกันแน่นแล้ว ใส่แหวนน้องแล้วนะไม่ชนแล้ว โอเคได้แล้วครับ ไปชายหายไปไหนตัวหนึ่งวะ ท่อยางหม้อน้ำเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว อะไรพวงมาลัย โอ้ ไหวไม่ไหว แหนบออกมาแล้วครับ ถอยแหนบถอยแหนบ เดี๋ยวถอดข้างนี้ครับ ถอดข้างนี้ออก ตรงนี้เบอร์21ยิงออก3ตัว22ถอดแล้วนี้ แล้วตีตรงนี้ออกตีตรงนี้นะตีตรงนี้ออกเลยปล่อยให้หล่นลงมาข้างล่าง ว่างงานไม่ว่าง ผมทำไปเมื่อกี้แหละ ฉายหายไปไหนวะไฟฉาย เปลี่ยนลูกหมากล่างเอ้ยหมากบนก่อน หมากบนหมากบนอีกตัวหนึ่ง ยังไม่เสร็จล้างลูกสูบเบรกด้วยนะโอ้ครั้งนี้ ลูกเบรกปิ้นออกเลยครับ หมากบนหมากบน แกะออกมาครับ แกะไม่ได้ โอ้เหนียวตัว เหนียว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  ได้แล้วครับ ใส่แบบไหนดีวะเดี๋ยวคิดก่อน ใส่ข้างบนเนี่ยว่างน็อต2 3ตัว เดี๋ยวเบอร์2ใส่ตัวนึง นี่ดีกว่า ใส่น็อตตัวหนึ่งก่อน โอ้หล่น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  เข้าแล้วครับ มีน็อตอยู่3ตัวนะครับตัวนี้3ตัว หนึ่งตัวสองตัวสามตัวเบอร์2ครับ เข้าแล้ว เข้าแล้ว ขันน็อต3ตัวฉันใจเย็นครับเข้าแล้ว เดี๋ยวไปขันต่อ โอเคครับ